ท่านผู้ชมครับนี่พวกผม GM Gamer นะครับในวันนี้เราก็จะมาทำ
ว่าหนูไม่อยู่
ในทำฟาร์มนะครับไปทำฟาร์มอะไรนะฟาร์มข้าวนะครับ อย่างแรกไปเอาอาวุธเทพมาก่อน
ไม่ยอม
เขาอยู่นะอยู่ตรงนี้เลยนะครับถือคนละเรื่องเอาไปสอบนะครับสอบประมาณปริญญาตรีนะมั้งเนาะ ประมาณนั้นนะครับ ก็เอาอาวุธสุดเทพลงมาก่อนก็ยังไม่ค่อยเทพอะนะ
อ่ามาเออ
เขาจะกลับประมาณ อ๋อ ตอนเย็นมั้งนะตอนเย็นมั้งนะน่าดูตอนเย็น ต้อง
หมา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 
ไป ไหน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 
ทีมนักแสดงผู้กำกับแล้วก็ผู้ผลิต ก็ได้รับ
เฮ้ยไก่
น้อยเราคือส่วนเล็กๆที่ได้มีโอกาส
ไอ้ โห damage
ถวายพระองค์ท่าน
รู้สึกว่า ผิดพลาดทางเทคนิคอะ ก็ขออภัยครับ เวอร์ชันใหม่มันเป็นอย่างเงี้ยผมบอกไม่ชอบเลยเวอร์ชันใหม่
ตามรอยพ่อหลวงของแผ่นดิน
เป็นอย่างเงี้ยทุกทีนะครับเอาเล่นเวอร์ชันเก่าก็ได้
เพื่อผู้อื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่
ไม่ผิดพลาดด้วย
เราอย่าคิดถึงแต่ตัวเอง
อีกแล้วเหรอ
ผู้อื่นด้วย
อันนี้ก็ของตุ้งเขานะครับนี่อันนี้ผมก็คาไว้ให้เขาแล้ว ก็มันเป็นบั๊กอะมันบั๊ก จะให้เขาไปเถอะเนาะเราก็ยังไม่ได้คาเขาตอนนั้นเราไปฟัดไก่แล้วไก่มันหายไปไหนหรอวะ ยังไงเจ้าไก่ปลามาก คลิปนี้ก็อาจจะไม่เกินประมาณ10 นาทีกว่ามั้งนะไม่นั้นมันจะลงคลิปไม่ได้เว้ยจะลงไม่ได้ ก็เดินให้ไก่ ได้เนื้อมาแล้วเราจะไม่อดตาย ต่อไปก็ทุบเมล็ดหาซีดนะตรงนี้ก็ ทำตรงไหนดีนะทำตรงไหนไม่รู้ว่าทำไปตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันนะ แต่ต้องเดินมาไกลอ่ะ ขี้เกียจทำด้วยดิมันมีไอ้นั่นอ่ะ มันต้องมีเหล็กอะแต่เหล็กผมตอนนี้ก็ขาดแคลนแค่ไหนก็รู้ใช่ไหม แต่ผมโคตรขาดแคลนอะบอกตรง ตรงนั้นก็ค่อนข้างจะหาซีดง่ายมันต้นใหญ่อะ โอ้โหใหญ่
หมาหนู
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งเวลา 11:48 น.
นี่
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เรายังไง
ก็น่าทำฟาร์มนะ แต่ว่าไปทำแถวบ้านเราดีกว่าเนาะ ต้องคราฟถังอีกอะขี้เกียจคราฟอะ เหล็กของไม่ค่อยมีด้วยดิทำไมดีอะ อ่ะยอมเว้ยยอมครับก็ได้1 2 3มาเราก็จะมาครับถังกันเลยนะเอ้า แล้วจะบอกว่าจากบ้านทำมะเขืออะไรวะ แล้วก็ครับก็ต่อเลย ครับก็ต่อเลยนะครับ อันนี้ก็ ไปตักน้ำก่อน ตักน้ำตักน้ำ ตักน้ำนะครับเราก็ทำการตักน้ำนะครับอ้าวแล้วจะลงมาในน้ำทำไม แป๊บนึงนะขอจัดของให้เรียบร้อยก่อน pickaxe อันดับ2โอเค เราก็จะทำการเอาไม้มาหนึ่งกระบอกนะครับ ทำอย่างนี้นะครับใส่ลงมาไก่ไว้ข้างล่าง
น้ำนี้มันกินไม่ได้แล้ว เก็บไว้แหละ
เอาเมล็ดของผมที่มีนะครับก็มีมา3อันทำได้6อันอะ กระดูกไปด้วยเผื่อมันจะได้มัน
น้ำมันก็กินได้จากน้ำเย็น
มาแล้วก็มาทำฟาร์มกันเลยตักน้ำมาเลย
กำสวนหวนให้ อาลัย ดวงใจราช ข้าพระพุทธเจ้า
นะก็
คณะผู้บริหารและพนักงานบริษัท อสมท จำกัด มหาชน
5 นาทีแล้วจะ6 นาทีแล้วเนี่ยถ้ามันเกินจากนั้นเดี๋ยวมันไม่ได้อะเนี่ยประมาณ14 นาทีกว่าแล้วกันได้ไหม แล้วก็มาครับเป็น bone meal skeleton ก็ค่อนข้างหาง่ายเรามั้งนะ1 2 3โอ้โหหมดพอดี อ๋อได้เมล็ด มาได้มาแล้ว
คุกเกอร์มาหาคุกเกอร์
ติ้ง
มาหามา
เขาก็ต้องอยู่ตรงนี้นะครับ อ๋อ
ไปหาน้องหมาเร็วๆ
ถ้าตรงพูดดังขนาดนั้นไม่อยู่ได้ไง เราก็ต้องหาเมล็ดนะครับ ภาคนี้จะทำฟาร์ม
หาน้องหมาเจ
ม้าอะไรเราม้าอยู่ในแถวนู้นนั่นน่ะขี้เกียจไป
ไปเอามาเลยมันจะยึดโทรศัพท์เลยนะ
มันไม่มีไอ้นั้นไม่มีอาร์ตเอาไปเอามาได้ไง
ได้เอาข้าวมาล่อมมาไง
เดี๋ยวค่อยหาก็ได้ม้ามันเกิดเยอะจะตายแต่มัน
นู่น
ไม่ไปไหนตรงไหนเนี่ยม้าน่ารักจะตายอะจุกกระจุกกระจุกแกะ เห็นไหมน่ารักก็ตายโอ้ย เอาข้าวมาเทมาขมา ม้าประจำหลักมันนี่ครับเจ้าม้าทำไมเดินช้าจังเลยอะ slow motion หรือไง มาอยู่ตรงนี้ห้ามไปไหน โอเคได้ wheat มา2 อันอะ เก็บดีกว่าเก็บ อุ้ยหลอดอาหาร แล้วก็นี่ลืมดูเลยโอ้ยว่าอะไรข้าวมันจะโตเนี่ย โคตรพิษ โอเคครับโอเคครับกลับมาสู่ สถานการณ์เดิมกันอีกรอบมึงครับบางทีก็บั๊กนิดหน่อยอ่ะ โอ้ยบั๊กอีกแล้ว จุดอ่ะ2โอเค แล้วเราก็ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะ ทำฟาร์มข้าวก็ ไม่มีอะไรมากมันหาเมล็ดไม่ได้เลย แต่เราก็จะขุดไม่หานะหาไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มฟาร์มนะ ทำฟาร์มข้าวเนาะเนาะ
ตรงนี้ทะเลทรายอะ
เฮ้ย ชูก้า
ทะเล
อิ่วอ่ะลงไปในน้ำทำไมไม่แยกเจ้าชูก้า
กินได้ปะสุโอเคอะ
วิธีต้น sugar cane ก็ให้ทุบตั้งแต่ล่างสุดเลยนะครับแล้วมันก็จะ drop
กินทำน้ำตาลมากินเร็วๆ
มันกินไม่ได้
ตาลอะ
ไม่ได้
มันก็ทำเค้กไม่ได้ เพราะเค้กมันก็ทำมาจากน้ำตาล
ทำเค้กไม่มีไข่ไก่
เค้กก็ต้องใช้น้ำตาลด้วยใช่ไหม
ใช่
เค้กก็ทำไม่เค้กอะ ถ้าแบบมันมีชีวิตทำเค้กไม่ได้
หมดมีชีวิตเหรอ
หมด ไม่มีชีวิตก็ทำเค้กไม่ได้เพราะว่าน้ำตาลมันกินไม่ได้
โอเคนะครับก็ตอนนี้ก็9 นาทีกว่าแล้วทำอะไรดีเนี่ย ก็คลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าก็จะทำฟาร์มพวกวัวแกะอะไรแบบนี้นะครับสำหรับเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ